สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยและ FC ในช่อง วันนี้มาทานยำ ไก่อบน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีแตงกวาสองลูกนะคะ หั่นเป็นคำๆซอยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวหอมที่จากต้นหอมแดงๆสักสี่หัวหั่นนะคะ แล้วก็ต้นหอมสี่ต้นนะคะ หั่นซอยๆ แล้วก็น้ำมะนาว มะนาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดี 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ยำคลุกกันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ช่วงนี้มาทานกับครัวไทยนะคะ แล้วก็มีตำแจ่วปลาร้านะคะ แบบแห้งๆเป็นผัดนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่านะคะ แล้วก็มีไก่อบน้ำผึ้งนะคะ มาทานกับครัวไทยกันนะคะ วันนี้ ช่วงนี้ครัวไทยอยู่หอพักมาทำงานนะคะ ก็ไม่สะดวกเรื่องจานชามหน่อยนะคะ ขอโทษ FC ต่างประเทศ FC ประเทศไทย FC ในช่องด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ครัวไทยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ขอบพระคุณ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยด้วยนะคะ อันนี้แจ่วปลาร้านะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆครัวไทยจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้ยำไก่อบน้ำผึ้งนะคะ น่าทานมากๆนะคะ ขอ FC มาทานกับครัวไทยนะคะ แล้วก็ไก่อบน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยมาทานกันนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยก็ตอบคอมเมนต์ทันแล้วนะคะ ให้มาดูกับครัวไทยนะคะ ตำแจ่วนะคะ น่าทานมากนะคะ ตำแจ่วปลาร้าแจ่วบองนะคะ เอาไปผัดนะคะ ตำแล้วก็ไปผัดนะคะ ไว้ว่างๆครัวไทยจะสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็มียำไก่อบน้ำผึ้งนะคะ มาทานกับครัวไทยค่ะ อันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ ทานง่ายๆ อยู่หอพักนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยมาทำงานนะคะ ก็ไม่สะดวกเรื่องจานชามเท่าไหร่นะคะ เอาที่มีอยู่